สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ วันนี้ครูผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการประกอบภาพนกดังตัวอย่างที่คุณเห็นนี้เลยนะคะ และเทคนิคจะง่ายได้ขนาดไหนอีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะไปดาวน์โหลดไฟล์กันมาได้เลยจากเว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ episode นี้บอกเลยว่าฟรีนะคะ ไม่มีเงื่อนไข แต่ต้องบอกงี้ว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วและไม่มีทักษะ Photoshop มาก่อน หรือมีทักษะน้อยนะคะ คุณอยากมาเรียนคอร์สกับครูผิงก็ได้นะ เพราะว่าครูผิงมีคอร์สหนึ่งนะคะ ซึ่งสอน Photoshop เนี่ยพื้นฐานเลยนะคะ ตั้งแต่คุณเริ่มต้นเลย basic จนถึงระดับสูง เอาจนคุณเก่งเลยนะคะ แล้วก็จ่ายครั้งเดียวอัปเดตตลอดชีพ มีเวิร์กช็อปให้คุณได้ฝึกใช้นะคะ ฝึกทำตลอดชีพอีกด้วย เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะคะ สมัครวันนี้คุ้มไปยาวๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Salinee chot วงศ์ชาครได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาตั้งค่ากระดาษไปพร้อมๆกันนะคะ ต้องบอกงี้ว่าครูผิงใช้โปรแกรมนะคะ ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนว่าใช้ใน MacBook นะคะ แต่ถามว่าคนที่ใช้ใน Windows ธรรมดาเนี่ยสามารถทำตามได้ไหม ทำตามได้ถ้าคุณใช้เวอร์ชัน Photoshop ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกับครูผิงนะคะ ทำได้เลย แต่ถ้าใครที่เวอร์ชันต่ำลงกว่านี้เนี่ยครูผิงแนะนำให้ให้มาใช้ของแท้นะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมเดียวกับครูผิงเนี่ยบางเครื่องมือเนี่ยมันจะไม่หายไป คือมันจะทำได้ตั้งแต่ต้นยันจบเลย เพราะว่าถ้าคุณใช้เวอร์ชั่นที่มันต่ำกว่านี้ หรือพวกของเถื่อน หรือพวกที่แบบเป็นโปรแกรมที่เขา crack หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันเมนูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเหมือนกับคลิปของครูผิงในปัจจุบันนั่นเอง อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อน เพราะฉะนั้นก่อนจะลงมือทำตามคลิปนี้เช็คโปรแกรมตัวเองก่อนนะคะว่าเวอร์ชัน Photoshop ที่ตัวเองใช้อยู่นี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไรนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ไฟล์แล้วเราก็ไปที่ New ตั้งค่าหน้ากระดาษ วันนี้ครูผิงจะใช้นะคะ สี่พัน เลยทีเดียว แล้ว Height เนี่ยครูผิงก็จะใช้ สองพัน นะคะ ส่วน Resolution เอาสักร้อยหนึ่งก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ จากนั้นกด Create ได้เลยนะคะ เราก็จะได้หน้ากระดาษแนวนอนแต่ทีนี้มันติด Artboard มาครูผิงไม่ค่อยชอบ Artboard แต่มันไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะ ครูผิงจะ un un Artboard ออกนะคะ ungroup คลิกขวาแล้วก็ ungroup Artboard แต่ถ้าใครชอบทำในนั้นก็ทำได้เลยนะ แต่ผิงโดยส่วนตัวนะ ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยชอบเอาออกมานะ ทีนี้ทำอย่างไรนะคะ เราก็จะไปเอาไฟล์มาค่ะ ซึ่งไฟล์ครูผิงเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ไปดาวน์โหลดได้เลย โดยที่ไม่มีเงื่อนไขที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ อี พี ที่ เอ่อ สามแปดแปด เนาะ ทีนี้เราก็ดึงเข้าไปในภาพแล้วเราก็ขยายค่ะ ถ้าใครไม่มีมุมให้คลิกนะคะ ไปติ๊กที่ Auto Select เนี่ยค่ะ ซ้ายมือกับ Show Transform Control มันก็จะขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามุมมันเนาะ เอ่อ เราก็ถ่างมันเลยให้มันยาวๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มัน ให้มันเต็มหน้ากระดาษที่เราต้องการนั่นเองนะคะ จากนั้นติ๊กถูกค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เอาพระจันทร์เสี้ยวเข้ามาค่ะ ซึ่งเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่จริงๆถ้าคุณมาดูเทคนิคเฉยๆก็ได้นะ แล้วคุณก็ไปหารูปฝึกฝนรูปฟรีๆก็เยอะแยะ แล้วก็เอาเขาเรียกว่าเทคนิคที่ครูผิงเองมาสอนในวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานของคุณได้เลย ทีนี้เจ้าตัว moon เนาะ เราก็จะต้องเปลี่ยนตรง blend mode นะคะ ตรง normal เนี่ยค่ะ ให้เป็น screen นะคะ จากนั้นเนี่ยคุณปรับ เอ่อ คุณ mask นะคะ mask ตัวนี้เลยนะคะ เจ้าตัว moon จากนั้นเมื่อ mask แล้วข้างหลังมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม ทีนี้เราไปเลือก brush tool ค่ะ เครื่องมือ brush tool และเลือกสีให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นไปเลือกหัวแปรงที่เป็น soft round นะคะ แล้วก็ปรับ opacity สี่สิบหก flow เจ็ดสิบสาม เบื้องต้นไปก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็เอามาบัดเลย ให้มันกลืนนั่นเองนะคะ กลืน กลืนไปกับด้านหลังให้มันไม่แบบว่าเป็นรอยอะ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำใช่ไหม ถ้าเราไม่บัดเนี่ย มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า เท่านี้เอง ถ้าเราชอบแล้วเราก็ไม่ต้องบัดเพิ่ม อันนี้ครูผิงบัดโอเคแล้วนะคะ แล้วก็ย้ายมาตามที่เราต้องการ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยเราก็เอานกมาใส่เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งไฟล์นี้ครูผิงตัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการสอนฟรีเนี่ยก็มีสอนอยู่แล้วเหมือนกันไปหาดูได้ในช่อง YouTube Salinee chot หรือนักเรียนนะคะที่สมัครเรียนคอร์ส Top Class กันอยู่แล้วเนี่ยครูผิงมีเขาเรียกว่าบทเรียนในส่วนนี้ในการตัดภาพตัวเราเองออกจาก background อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ไปหาเรียนกันในคอร์สได้เลย ถ้ากรณีที่คุณรู้ตัวเองนะว่าตัวเองสมัครคอร์สไว้ไปดูในนั้นไม่ต้องไปหาในช่องฟรีนะ ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าในกลุ่มเรียนของเราเนี่ยก็แยกเอาไว้ให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ดึงเข้ามาได้เลยเจ้าตัวนกเนี่ยค่ะ ตัดค่อนข้างเนียนเนาะ อยากรู้ว่าตัดเนียนอะไรยังไงไปเรียนกันตามที่ครูผิงแจ้งนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเอา bird เข้ามาแล้วนะคะ เราก็แมสค่ะ เมื่อแมสข้างหลังเป็นสีขาวใช่ไหมก็เอา brush ที่เป็นสีดำ ซึ่งถ้าคุณทำตามครูผิงมาตั้งแต่ต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันจะอิงคุณสมบัติเดิมไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่ม เลือกแค่ brush tool แล้วคุณก็มาลบตรงนี้หน่อย เพราะว่าเหมือนแบบว่า เอ่อ ให้มันจางๆ จมน้ำนิดๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่ต้อง brush ลงไปก็ได้นะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับแสงให้เจ้านกสักหน่อยนะคะ โดยที่เราไปที่วงกลมค่ะ แล้วเราไปที่ brightness contrast แล้วเราก็ปรับแสงให้มัน drop ลงไปนิดนึงเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูดีนะคะ แล้วก็เลือกที่ brightness contrast ด้านหลัง และเลือก brush to นะคะ และเลือก brush ไปที่ดวงจันทร์ได้เลย แล้วก็หัวนกตรงนี้หน่อยๆ เพราะว่ามันเหมือนแบบเรืองแสงมาเนาะ ก็เท่านี้เองนะคะ แต่นกตรงนี้เนาะ ครูผิงคิดว่า <laughs> ไม่ต้อง brush เข้าไปก็ได้ ไม่ต้องแบบให้มันจมน้ำเนาะ เพราะว่ามันน่าจะห่างจากน้ำนิดนึง ห่างอยู่พอสมควร ก็คลิกขวาและ delete layer mask ได้เลย นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายดายมากๆ และย้ำอีกทีว่าถ้าหากว่าท่านใดนะคะ สนใจมาดูแล้วเนี่ย อยากเรียน Photoshop กับครูผิง ตัวคุณเองไม่มีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อนเลย หรือมีทักษะมาบ้าง แต่มีทักษะน้อยอยากมา up skill เพิ่ม อยากมาเรียนให้ตัวเองชำนาญมากยิ่งขึ้น ครูผิงแนะนำคอร์ส Top Class นะคะ เป็นคอร์สที่สอน Photoshop ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับ Advanced คือระดับสูงนั่นเอง จนคุณเก่งแล้วก็อัปเดตตลอดชีพ สมัครครั้งเดียวนะคะ จ่ายเงินครั้งเดียว อัปเดตตลอดชีวิตเลยทีเดียว ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนกันได้นั่นเอง หรือนะคะ YouTube Member ของเราก็มีนะคะ ก็จะเป็นมินิคอร์ส แล้วก็จะเป็นไฟล์ พี เอส ดี เนาะ จะได้ แต่ถ้าเป็นไม่ได้สมัครแต่ติดตามเฉยๆเนี่ย ก็จะได้ไฟล์ไปฝึกฝน แต่ถ้าสมัครเนาะก็จะได้ไฟล์ พี เอส ดี แล้วก็มันจะมีมินิคอร์สแต่ละอันก็สามารถที่ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตรงสมัคร YouTube Member ได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ